ตามตำนานเล่าขานสืบต่อกันมา มูลเหตุที่ทำให้เกิดหนองหาน ต้นลำน้ำปาว มีเรื่องราวเกี่ยวกับวรรณคดีพื้นบ้านอีสาน เรื่องผาแดงนางไอ ตำนานรักอันลึกซึ้ง ของหนึ่งหญิงสองชาย เมื่อฝ่ายหนึ่งพลาดรัก และถูกทำร้ายจนถึงแก่ความตาย ก็กลายเป็นสงคราม ทำให้บ้านเมืองถล่มทลาย กลายเป็นหนองน้ำใหญ่ และวรรณคดีอีสานเรื่องนี้ก็เป็นปฐมเหตุ บุญบั้งไฟ วัฒนธรรมประเพณีที่ยิ่งใหญ่ ขึ้นชื่อลือชาของชาวอีสาน มาแต่บรรพกาล โดยตำนานรักเรื่องนี้ มีอยู่ว่า พระยาขอม ผู้ปกครองเมืองเอกชทีตา มีธิดานางหนึ่ง ชื่อนางไอ ซึ่งจัดเป็นหญิงที่มีรูปร่างงดงาม ในวัยแตกเนื้อสาว ซึ่งจะหาสาวงามนางใด ในสามไตรภพมาเทียบไม่ได้ ความงดงามของเธอ เป็นที่เลื่องลือไปทั่วแดนไกล เจ้าชายหลายหัวเมือง ต่างหมายปองอยากได้มาเป็นคู่ครอง ท้าวผาแดง เจ้าชายเมืองผาโพง ทราบข่าวเล่าลือถึงสิริโฉมอันงดงามของนางไอ ก็เกิดความหลงไหล ใฝ่ฝันในตัวนางเป็นอย่างมาก จึงวางแผนทอดสัมพันธ์ไมตรี ด้วยการส่งแก้วแหวนเงินทอง และผ้าแพรพันเนื้อดีไปฝากนางไอ เมื่อมหาเล็กนำเอาสิ่งของไปมอบให้ แถมยังได้บอกนางไอ ถึงความรูปหล่อของท้าวผาแดง นางก็เกิดความสนใจ และฝากเครื่องบรรณาการไปฝากท้าวผาแดง เป็นการตอบแทนด้วย ก่อนที่มหาเล็กจะเดินทางกลับ นางไอยังได้ฝากคำเชื้อเชิญ ท้าวผาแดง ซึ่งตั้งทัพรออยู่นอกเมืองให้เข้าพบนาง ที่วังพระยาขอม แน่นอนละ จะเป็นด้วยบุพเพสันนิวาส บวกกับเจ้ากามเทพ ได้แผลงศรรักไปปักอกของทั้งสอง ก็ทำให้คนคู่นี้ รักกันอย่างรุนแรง และได้เสียกัน สุดจะยั้งใจได้ อะไรจะปานนั้น ฝ่ายท้าวพังคี ลูกชายพญาศรีสุโธ พญานาคผู้ปกครองเมืองบาดาล ก็เป็นอีกตนหนึ่งที่มีความใฝ่ฝันอยากยนสิริโฉมของนางไอ ทั้งนี้เพราะเป็นเวรกรรมในอดีตชาตินั้น บันดาลให้มีอันเป็นไป โดยเรื่องมีอยู่ว่า ท้าวพังคี เมื่อชาติก่อน เป็นชายหนุ่มที่ยากจน และเป็นคนใบ้ เดินทางเที่ยวขอทานไปตามหมู่บ้านต่างๆ จนมาถึงหน้าบ้านเศรษฐีคนหนึ่ง และได้เข้าไปอาศัย ช่วยทำงานให้บ้านของเศรษฐี โดยไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อย ทำให้เศรษฐีมีความรักใคร่เอ็นดูอย่างมาก ถึงกับยกลูกสาวสวยนางหนึ่งให้เป็นภรรยา ลูกสาวของเศรษฐีนางนี้คือ นางไอ่ในชาติปางก่อน ท้าวพังคี ในชาตินั้นเป็นคนไม่เอาไหน แทนที่จะรักภรรยาลูกเศรษฐี กลับไม่สนใจใยดีไม่ยอมหลับนอนด้วยกันฉันสามีภรรยาแม้แต่ครั้งเดียว ภรรยาก็ไม่ปรีปากบอกใครทราบ ปรนนิบัติสามีเยี่ยงภรรยาที่ดีเสมอมา อยู่มาวันหนึ่ง ท้าวพังคี ก็คิดถึงญาติพี่น้องที่บ้านเกิดของตน จึงพาภรรยากลับไปเยี่ยมบ้าน เศรษฐีผู้เป็นบิดา ได้จัดแจงให้ลูกสาวหาบเสบียงอาหารตามผัวไป ท้าวพังคี หนุ่มใบ้ ก็ไม่เคยช่วยเหลือนางด้วยการหาบแทนเลย นางทนลำบากหาบของหนักข้ามห้วยและป่าเขา จนกระทั่งเสบียงอาหารหมดกลางทาง ท้าวพังคีเห็นมะเดื่อสุกเต็มต้น จึงขึ้นไปเก็บกินแทนข้าว ฝ่ายนางไอ ชะเง้อคอแหงนหน้าขึ้นมองท้าวพังคี ผัวรักให้โยนลูกมะเดื่อ ลงไปให้กินบ้าง แต่ท้าวพังคีกลับไม่ใส่ใจเนื่องจากเป็นคนใจแคบกินอิ่มคนเดียวแล้วก็ลงจากต้นมะเดื่อเดินหนีไป นางจึงขึ้นเก็บกินเอง เมื่อนางกินอิ่มแล้ว ก็ลงมาแต่ไม่พบท้าวพังคี จึงออกเดินตามหาเท่าไหร่ก็ไม่พบ นางมีความทุกข์ทรมานเป็นอย่างมาก พอเดินทางถึงต้นไทรริมฝั่งแม่น้ำ นางจึงลงอาบน้ำ และดื่มกินจนมีความสดชื่นขึ้นมา จึงตัดสินใจ แล้วอธิษฐานว่า ชาติหน้า ขอให้สามีตายอยู่บนกิ่งไม้ และอย่าได้เป็นสามีภรรยากันอีกเลย ด้วยแรงอธิษฐานของนาง ชาติต่อมา เจ้าใบ้ สามีจึงเกิดมาเป็นท้าวพังคี ส่วนเธอเอง ได้เกิดมาเป็นนางไอ และเวรกรรมจะตามสนองคนทั้งสองอย่างไร เชิญรับฟังครับ ฝ่ายพระยาขอมเห็นว่า นางไอธิดาสาวผู้มีเรือนร่างและใบหน้าอันสิริโฉม หาหญิงใดในล่ามาเปรียบไม่ได้ ปัจจุบันเธอก็โตเต็มสาวแล้ว จึงมีใบฎีกาแจ้งไปยังหัวเมืองน้อยใหญ่ ให้ทำบั้งไฟมาจุดแข่งขันกัน ที่เมืองเอกชทีตา หรือเมืองหนองหานต้นลำน้ำเปล่าในปัจจุบัน เพื่อจุดถวายพญาแถนผู้เป็นใหญ่ในชั้นฟ้า บันดาลให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลประการหนึ่ง ส่วนอีกประการหนึ่ง หากบั้งไฟเมืองไหนขึ้นสูงกว่าเพื่อน ก็จะได้นางไอ ธิดาสาวผู้เลอโฉมไปเป็นคู่ครอง พระยาขอม ได้กำหนดวันขึ้น15ค่ำเดือน6เป็นวันงาน ทำให้เจ้าชายเมืองต่างๆทำบั้งไฟหมื่นบั้งไฟแสน มาจุดแข่งขันกันอย่างมากมาย บุญบั้งไฟครั้งนั้น นับเป็นงานบุญที่ยิ่งใหญ่มโหฬาร พอถึงวันงาน ผู้คนก็หลั่งไหลมาทั่วทุกสารทิศ ทั้งยังมีการแข่งขันตีกลอง ซึ่งคนอีสานเรียกว่า เสงกอง กันอย่างคลึกครื้น หนุ่มสาวต่างจ่ายพญาเกี้ยวพาราสีกันอย่างสนุกสนาน บุญบั้งไฟในครั้งนี้ แม้ท้าวผาแดง จะไม่ได้รับฎีกาบอกบุญ เชิญให้นำบั้งไฟไปร่วมงานด้วยก็ตาม แต่พระยาขอม ว่าที่พ่อตาก็ให้การต้อนรับท้าวผาแดงเป็นอย่างดี ฝ่ายท้าวพังคี เจ้าชายเมืองบาดาล ก็อยากมาร่วมงานกับมนุษย์ เพราะต้องการยนโฉมนางไอ และคิดและวางแผนในใจว่า บุญบั้งไฟครั้งนี้ ข้าต้องไปให้ได้ แม้พ่อข้าจะทัดทานอย่างไรก็ตาม จากนั้น ก็พาไพร่พลส่วนหนึ่ง ออกเดินทางขึ้นมาเมืองมนุษย์ ก่อนโผล่ขึ้นเมืองเอกชทีตาของพญาขอมผู้เป็นใหญ่ ท้าวพังคี ก็พาบริวารแปลงร่างเป็นมนุษย์บ้าง สัตว์บ้าง ส่วนท้าวพังคี ได้แปลงร่างเป็นกระรอกเผือก ซึ่งชาวอีสานเรียกว่า กระหอกดอน ได้ออกติดตามรอบชมโฉมนางไอ ในขบวนแห่ของพญาขอมเจ้าเมืองไปอย่างหลงไหลในความงามของนาง การจุดบั้งไฟแข่งขันเป็นไปอย่างสนุกสนาน ทุกคนใจจดใจจ่ออยากรู้ว่า บั้งไฟเจ้าชายเมืองไหนจะชนะ และได้นางไอไปครอง ซึ่งการจุดบั้งไฟครั้งนั้น ท้าวผาแดงและพญาขอม มีเดิมพันกันว่า ถ้าบั้งไฟท้าวผาแดงชนะบั้งไฟของพระยาขอม แล้วก็จะยกนางไอ ธิดาสาวให้เป็นคู่ครอง ผลปรากฏว่า บั้งไฟของพระยาขอมไม่ขึ้นจากห้าง ซึ่งคนอีสานเรียกว่า สุ ส่วนของท้าวผาแดง แตกคาห้าง คงมีแต่บั้งไฟของพระยาฟ้าแดด เมืองฟ้าแดดสูงยาง และของพระยาเซียงเหียน แห่งเมืองเซียงเหียน เท่านั้น ที่ขึ้นสู่ท้องฟ้านานถึง3 วัน 3 คืน จึงตกลงมา แต่พระยาทั้งสองนั้นเป็นอาของนางไอ เป็นนั้นว่าเธอจึงไม่ตกเป็นคู่ครองของใคร เมื่อบุญบั้งไฟเสร็จสิ้นลง ท้าวผาแดงและท้าวพังคี ต่างฝ่ายต่างกลับบ้านเมืองของตน แต่ในที่สุด ท้าวผาแดงก็ทนอยู่บ้านเมืองแห่งตนไม่ได้ เพราะหลงไหลในสิริโฉมอันงดงามของนางไอ จึงพาบริวารย้อนขึ้นมายังเมืองเอกชทีตาอีก โดยแปลงร่างเป็นกระรอกเผือกอย่างเดิม ส่วนที่คอแขวนกระดิ่งทอง ไปเกาะอยู่บนกิ่งไม้ใกล้หน้าต่างห้องนอนของนางไอ เมื่อเสียงกระดิ่งทองดังกังวานขึ้น นางไอได้ยินก็เกิดความสงสัย จึงเปิดหน้าต่างออกไปดู เห็นกระรอกเผือกวิ่งและเต้นไปเกาะกิ่งนั้นกิ่งนี้ ด้วยท่าทางน่ารักน่าเอ็นดู นางก็เกิดความพอใจ อยากได้ขึ้นมา จึงสั่งให้นายพรานฝีมือดี ออกติดตามจับกระรอกเผือกให้ได้ แต่จนแล้วจนรอด นายพรานก็จับไม่ได้ เพราะความว่องไวของกระรอกเผือกตนนั้น นางจึงเกิดความไม่พอใจขึ้นมา และสั่งให้นายพรานจับให้ได้ ไม่ว่าจะจับเป็นหรือจับตาย นายพรานออกติดตามกระรอกเผือก แต่ก็ยังจับไม่ได้ ในที่สุด ผลกรรมแต่ชาติปางก่อนตามมาทัน เมื่อกระรอกเผือกตัวน้อยนี้ หนีนายพรานมาถึงต้นมะเดื่อที่มีผลสุกเต็มต้น เจ้ากระรอกน้อยก็ก้มหน้าก้มตากัดกินลูกมะเดื่อด้วยความหิวโหย นายพรานไล่ตามมาทัน ก็เกิดความโมโห ที่จับเป็นไม่ได้ จึงตัดสินใจจับตาย ด้วยการใช้หน้าไม้อาบยาพิษ ยิ่งถูกร่างเจ้ากระรอกท้าวพังคี รู้ตัวดีว่าต้องตายแน่ๆ จึงสั่งให้บริวารกลับเมืองบาดาล เพื่อนำเอาความไปเล่าให้บิดาทราบ และก่อนจะสิ้นใจ ท้าวพังคีก็แสดงอิทธิฤทธิ์ โดยร่ายมนต์อธิษฐานว่า ขอให้เนื้อของตน มีมากมาย 8,000 เล่มเกวียน มากพอที่จะเลี้ยงผู้คนได้ทั้งเมืองอย่างทั่วถึง เมื่อกระรอกเผือกสิ้นใจตาย นายพรานกับพวก นักล่าฝีมือฉกาจ ก็นำเอาร่างของกระรอกเผือกไปชำแหละเอาเนื้อ เมื่อนายพรานปาดเอาเนื้อแบ่งให้ผู้คนทั้งบ้านใกล้บ้านไกลได้กินกัน ก็ปรากฏว่า เนื้อของกระรอกน้อยก็เพิ่มขึ้นมาอย่างทวีคูณ ผู้คนในเมืองต่างพากันกินเนื้อกระรอกอย่างอิ่มหมีพีมัน ยกเว้นผู้คนที่บ้านดอนแม่ไม้หรือบ้านดอนแก้ว ซึ่งอยู่กลางทุ่งหนองหานเท่านั้น ที่พวกนายพรานไม่ได้แบ่งปันให้กิน ฝ่ายบริวารท้าวพังคี เมื่อกลับถึงเมืองบาดาล ก็เล่าเหตุการณ์ท้าวพังคี ลูกชายถูกนายพรานฆ่าตายให้พญานาคราชผู้เป็นบิดาฟัง บิดาท้าวพังคีก็เกิดความกริ้วโกรธโกรธา สั่งจัดบริวารเป็นริ้วขบวน กำลังยกพลโยธาทัพ ขึ้นไปอาละวาดเมืองพระยาขอม ถล่มทลายให้หายแค้น พร้อมประกาศก้องว่า ใครกินเนื้อลูกพังคีของข้า พวกเอ็งอย่าไว้ชีวิต พญานาคพาบริวารออกอาละวาดไปทั่วแดนเมืองเอกชทีตา เสียงดังคลืนคลืน ฆ่าผู้คนตายไปอย่างมากมายสุดคณานับแผ่นดินเมืองพญาขอม ก็ล่มทลายลงเป็นหนองหานต้นลำน้ำปาว ส่วนบ้านดอนแก้ว หรือดอนแม่ไม้แห่งเดียว ที่ผู้คนไม่ได้กินเนื้อท้าวพังคี จึงไม่ได้ล่มทลายลง ขณะที่บ้านเมืองกำลังล่มทลายเพราะอิทธิฤทธิพญานาคท้าวผาแดงพระเอกของเรื่องนี้ ก็ขี่ม้าบักสาม เหยาะย่างมุ่งหน้าไปหานางไอ ท้าวผาแดงเห็นนาคเต็มไปหมด และได้เล่าเรื่องที่พบเห็นให้นางฟัง นางกลับไม่สนใจ แต่ได้ทำอาหารที่มีกลิ่นหอมหวนเป็นพิเศษ มาให้ท้าวผาแดงรับประทาน ท้าวผาแดงจึงถามว่า เนื้ออะไรจึงหอมนัก ก็ได้รับคำตอบจากนางว่า เนื้อกระรอก ถูกนายพรานยิงตายนำมาให้เท่านั้นเองท้าวผาแดงก็ทราบในทันทีว่า เป็นเนื้อของท้าวพังคี จึงไม่ยอมกินอาหารที่นางยกมาให้ พอตกตอนกลางคืนผู้คนกำลังหลับสนิท เหตุการณ์ร้ายก็ได้เกิดขึ้น เสียงคลืนคลืนแผ่นดินถล่มดังมาแต่ไกล ท้าวผาแดงก็รู้ในทันทีว่า เป็นการกระทำของพญานาค จึงคว้าร่างนางไอขึ้นหลังม้าบักสาม ควบหนีออกจากเมืองอย่างสุดฝีเท้าเพื่อให้พ้นภัย แต่นางไอ ได้กินเนื้อกระรอกกับชาวเมืองด้วย แม้ว่าท้าวผาแดง จะควบม้าคู่ชีพไปทางไหน นาคก็ดำดินติดตามแผ่นดินก็ถล่มทลายไปด้วย ท้าวผาแดงควบม้ามุ่งไปภูพานน้อย ต้นลำน้ำห้วยสามพาดเพื่อหนีไปยังเมืองผาโพง พญานาคก็ติดตามอย่างไม่ลดละ และแปลงร่างเป็นขอนไม้ขนาดยักษ์ ขวางเส้นทางไว้ ม้าบักสามก็กระโดดข้ามอย่างสุดฤทธิ์ สองขาหน้าข้ามขอนไม้ไปได้ แต่สองขาหลังกระโดดมาไม่ข้าม จึงทำให้ม้าเสียหลักล้ม ในที่สุด นางไอ่ก็ถูกพญานาคใช้หางฟาดตกลงจากหลังม้า และจมลงในน้ำตายไปต่อหน้าต่อตาท้าวผาแดง ด้วยเหตุสุดวิสัยที่จะช่วยนางเอาไว้ได้ เมื่อท้าวผาแดงกลับถึงเมืองผาโพง ก็คิดถึงนางไอ่เมียรัก ข้าวปลาไม่กิน ร่างกายผายผอม เกิดล้มป่วยลง และตรอมใจตายตามนางไปในที่สุด เมื่อท้าวผาแดงตายเป็นผี ก็ยังมีความอาฆาตเคียดแค้นพญานาคอยู่ไม่วาย พอได้โอกาสเหมาะ ผีผาแดง ก็เตรียมไพร่พลเดินทัพผี ไปรบกับพวกพญานาคให้หายแค้น บริวารผีท้าวผาแดงมีเป็นแสนๆ เดินเท้าเสียงดังอึกกระทึกปานแผ่นดินจะถล่ม เข้ารายล้อมเมืองพญานาคเอาไว้ทุกด้าน ต่างฝ่ายต่างใช้อิทธิฤทธิ์รบกันนานถึง7 วัน 7 คืน ไม่มีใครแพ้ใครชนะ ฝ่ายพญาศรีสุทโธ เจ้าเมืองบาดาล ซึ่งแก่ชราภาพมากแล้ว ก็ไม่อยากก่อกรรมก่อเวร เพราะต้องการไปเกิดในแผ่นดินพระศรีอาริยเมตไตรอีก จึงไปหาท้าวเวสสุวรรณ ผู้เป็นใหญ่ให้มาตัดสินความ ท้าวเวสสุวรรณ จึงเรียกทั้งสองฝ่ายมา โดยให้ทั้งสองฝ่ายเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ทราบ ท้าวเวสสุวรรณ จึงบอกว่า เรื่องที่เกิดขึ้นนั้นมันเป็นผลกรรม หรือกรรมเก่าแต่ชาติปางก่อน ที่ตามมาในชาตินี้ และทั้งสองฝ่ายก็มีเหตุผลกล้ำกึ่งกัน จึงให้ทั้งสองเลิกลาไม่ต้องเข่นฆ่ากันอีก ขอให้มีเมตตาต่อกัน และให้ทั้งสองฝ่ายรักษาศีลห้า ปฏิบัติธรรม และให้มีขันติธรรมต่อไป ท้าวผาแดงและพญานาค ได้ฟังคำสั่งสอนของท้าวเวสสุวรรณ ก็กลับมีสติเข้าใจในเหตุและผล ต่างฝ่ายต่างอนุโมทนาสาธุการ เหตุการณ์ร้าย จึงยุติลงด้วยความเข้าใจ มีการให้อภัยกันในที่สุด